สิพาไปบำบัดรักษา บ่เสียประวัติแต่ว่าถ้าถูกจับ เสียประวัติทันทีแต่ว่าถ้ามาบอกว่า แม่นว่าตำรวจสิรอจับตัวนี่ บ่แม่นครับมาบอกกันเลยนะผมติดมาหลายปีแล้วครับ 2-3 ปีแต่ผมอยากเศร้าผมเศร้าบ่ได้ผมอดลงมาหลายเดือนแล้วเอาอีกก็ มาพาไปบำบัดรักษาบ่มีความผิดนะครับบ่มีความผิดสนใจติดต่อได้ครับสังเวียนเด้อ สังเวียน ครับมีคณะหลายอยู่ในอำเภอเป็น ผู้จัดการใหญ่นะครับ รับรองว่าบ่มีความผิดนะครับเชื่อได้มาติดต่อได้เลยว่าผมเศร้าอยากเศร้านะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับแล้วถ้ามีเบาะแสให้แจ้งไปที่ 043-491-567 เกี่ยวกับยาเสพติดบอกได้ว่ามีรถคันนี้มาเดือนละเทื่อเดือนละ2 เทื่อมาทุกเที่ยวต้องมีอันนี้อันนี้นี่มาเวลาประมาณนั้นย่ำค่ำย่ำคืนเวลาประมาณนั้นรถยี่ห้อสีให้ดีแจ้งเข้าไปเขาก็จะได้มาจอบเบิ่งว่ามันแม่นความจริงบ่ อันผู้ที่รู้ๆไล่มาเนี่ยเขาบอกว่าปล่อยโอกาสให้เขามั่ง ให้มันรู้สึกแล้วมันก็จะเลิกเองดอกที่ก็รู้รสรู้ชาติหลายคนเลิกที่หนี ตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็เคยนำเขาอยู่ดอก กินมานี่แหละผม มาเป็นตำรวจปี24 25มันเดียนหามันห้อนน้อยตั้งด่านอยู่แยกน้องปลาเนาะผู้ใดก็อยากลงไปเอาเข่าห่มเนาะบ่ไปโบกรถจะคนเนาะ รถโดยสารมาอวมเอามาว่ายักซี่เม็ด5 เม็ดเด้อครับว่าซั่น บอกวงก็ได้ซื้อได้ปั๊บฝากรถคันที่ออกมาปั๊บนั่นเด้อแต่ที่กี้เม็ดละ6 สลึง 2 บาทนึงเนาะมาขาวๆนั่น พอมาปุ๊บพอมาหอดด่านปุ๊บ สำเนียง พอได้ปั๊บผมก็ง่วงนางง่วงหลังทับตาไปเหี่ยวผมก็ไปค้อนตีมุนๆตัว มุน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 พับใส่กระดาษตีตีเสร็จแล้วก็มาเทใส่แผ่นอีกน้ำแข็งตัว เห็นต้องยืนสาบลาบเลย บนลงถนนจ้าคนถึงนายถึงบ่นายเหลี่ยมแม่แม่เยอะส่วนเศร้าก็บ่เศร้า ตามปกติตั้งด่าน3 ชั่วโมงนั่นเศร้าเนี่ยว่าเศร้าเลยว่าเอาอีกแล้วมือแรงไปอีกอยู่น่ะ ต่อไปยอดซะว่าสั่นเพราะมันรู้ทีหลัง ว่ามันถือตั้งแต่หลายเทียแล้วถือตั้งแต่เป็นพระสิสิก เลิกสิกนี่คือตี 2ว่ามันกำลังนอนดีไว้เองไงเนาะย่างว่าได้สิกไปเอานี่หรอไม่กิน ครับบดใส่ขวดน้ำส้มส่วนน้ำส้มนุ่นสมไปใส่ให้อุปชาให้เง่าผู้ละขวด แล้วผมกิน เล่นบักฮอตทั่วประเทศเนี่ย บักฮอตไปฮอตมาอยู่อันแล้วที่ดูดเอ๊ะมันเป็นอย่างคือสีขมๆนั่นเอ้ยน้ำส้มมันก็จังซั่นแหละหลวงพ่อ เล่นบักวัดเพิ่นมานี่ตีสี่ตีห้าแล้วเลยเลิกสิกอีกแล้ว ว่าได้สิกโอ้ยแต่ตั้งแต่ว่าบาดนี้ แม่ออกเตรียมผ้าจังหันไว้หมดแล้วพระกับพ่อไปบิณฑบาต เล่นบักวัดกัน <laughs> วันนี้ลืมมองบิณฑบาตลืมมัตยังเพิ่นเตรียมจังหันได้มันก็บ่ไปสันนั่นนี่ไปเอื้อนมา <laughs> บัดมาถามหูคักๆเฮ็ดจังไงบัดนี้ โอ้เขาว่าเอาเหล้าที่ว่ามาแก้ ไปซื้อเหล้ามา ให้ผู้ละโบกยังไงเฮ้ยมึงบ่ต้องรอโลกรอย่ามดอกเป็นน้ำมึงแล้วมันนี้มันสั่นซื้อไก่เดียวนั่นเลยวะ <laughs> บ่ได้สันจังหันเลยก็เลยนี่เราโอ้ยท่านพ่อเป็นตั้งฉายาให้เนาะ พระสังเวียนปัสสาวะพาโล โอ้ยมันจะเป็นจังซี่เราหลวงพ่ออะไรซั่นดอก <laughs> ครับ แล้วบัดนี้ ในเขตหมู่บ้านของเฮานี่มี30สหายเสืออยู่เด้อ นะครับเวียนย่ามเพิ่นก็ให้เขาเด้อเพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลต้องขจัดสิ้นซึ่งยาเสพติดจังหวัดขอนแก่นประกาศก่อนหมู่ว่าต้องสีขาวก่อนหมู่ โดยเฉพาะอำเภอหนองสองห้อง มื้ออื่นสิเปิดอบรมเกี่ยวกับ หมู่บ้านสีขาว บ่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดตำบลดอนดูนายกประมูล นะครับมื้ออื่นเปิดมื้ออื่นมื้อสองมื้อนะครับแล้วก็ทางคุณรู้สึกว่ามันเข้มข้นเติบอยู่นะครับเรื่องของสิ่งเสพติดนะครับตำบลดอนดูตำบลเฮานี่ก็มีแน่บอกแวกแน่นะครับแน่แต่บ่ทันได้หนักนะครับฉะนั้นแล้วเฮาผู้เป็นพ่อเป็นแม่มันเว้ากับลูกกับเต้ามันใกล้ชิดกับลูกกับเต้ากินข้าวแลงนำกันให้เป็นประจำกินข้าวเช้านำกันแน่อย่าใส่กินแต่มาม่าได้หมู่ลูกหมู่เต้าก็ได้กับเงินกับทองนะครับให้ กินข้าวเว้ากันปรึกษากันมีปัญหาอย่างให้เว้าพ่อเว้าแม่ผู้พ่อผู้แม่ก็เว้ากับลูกเว้าดีๆอย่าสว่าเจ้าของเป็นพ่อเป็นแม่นะครับว่าตั้งแต่กี้ ย่านก็บ่ได้เมีย บ่ได้เมียแล้วย่านบ่ได้ลูกบ่ได้ลูกแล้วถ้าย่านลูกบ่ได้เป็นคนดีเฮ็ดจังไดลูกเขาจึงจะเป็นคนดีซอยกันบอกซอยกันสอน ให้ซอยกันเคาะคือสร้างตีหม้อ หม้อดินน่ะเพิ่นเคาะไปเคาะมาเคาะดูดิเคาะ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 หมองใจเดียวเคาะขึ้นเคาะเคาะขึ้นเลยมันง่ายเองลูกคือกันมันเคาะมันแต่งมันเว้ามันจาก็สิได้ลูกที่ดี ครอบครัวของเขาพาผู้พ่อผู้แม่เป็นตัวอย่างแล้วลูกก็คงสิบ่เกินพ่อเกินแม่แต่ว่าถ้านำเสียนำแนวดีให้เบิ่งเด้อเฮียนนั่นเคยเจ้าเคยเป็นนักเลงคนขามาแต่ก่อนลูกเต้าเป็นน้ำมัน เพราะว่าแบบอย่างได้แบบอย่างผมก็เห็นอยู่ครับจังตำบลผมอยู่ตำบลไอ้เนี่ย ตำบลหนองไผ่อ้อมเอานั่นล่ะตั้งแต่กี้โอ้ยเราแบบมีปืนก่อนหมู่อยู่ตำบลนั่น นะครับโอ้ยไปกับยานลูกเต้ามากเป็นคือกัน นะคือตัวอย่างได้ตัวอย่างได้แบบอย่างฉะนั้นแล้วผู้เป็นพ่อเป็นแม่จงเป็นแบบเป็นอย่างให้ดีๆกับลูกนะครับครับในเรื่องสิ่งเสพติดผู้ใดอยากถามอีหยังเซินสละละ มันถือกินเข่ามันเป็นไง ท้องปั่นป่วนปั่นป่วนอยู่ นี่ล่ะ ผู้หัดให้กินเนาะแต่สั่งอีหลีดิหัดให้กินพอกินกัน ตีดิ พอป้อนยังดีกันยัดปั๊บโอเล่ซ้อนแปะเข้าไปอีกคนหลัง น้ำกองเข้าไปบัดนี้มันแต่กินหลายสิ่งอื่นก็ว่ากินยังกระดอนกินได้ใส่เง่าแบบว่าแต่ แม่นบ่ดีบ่ดีพ่อแม่นี่ บัดนมบัดให้เศร้า ไล่ขาเศร้าเศร้านมกับแม่นี่เศร้ายากอีหลีเอาเขี้ยก็ห่อมาท่า อมมันขมเนาะ อมมันขมบัดนี้นี่ อมดูทิมดูทิมเราอมดูข้าวเดียวก็ได้กินโอ้ยบักห่านี่มึงดีๆว่าซั่น ให้กินรอดยังว่าอยู่เลย เอ้ยบาดนี้ ทั้งกินกินซื่อๆไงนี่กัด กัดทั้งนี้บี้เล่นอยู่นี่ทั้งนี้ดูดดูดไปดูบี้บี้เล่นถ้าได้โดนกัดกัดก็ได้บีบดังกันเลยห้องไปหมดเลย ตีกันก็เอา เป็นมันแต่ว่าเนี่ย ผมสั่งลูกเจ้าของเลย มาสงกรานต์บางหัน ผมก็เขาก็มาสงเนาะบาดนี้เขาก็ให้นางโต๊ะ กมาเขาก็นั่งไอ้กระหมอบตอบขาก็มาสงเนาะ